สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
เจอกับช่างแม็กครับวันนี้ช่างแม็กนึกอยากต้มปลาครับ
หิว
จัดปลานิลช่างแม็กมาจัดปลานิลมาให้ แต่ผมจะไม่ต้มให้กินหรอกวันนี้แต่ช่างแม็กจัด สรรเมนูเอง
ต้มเองเลย
<laughs> จัดการเองเลย
หิว
<laughs> นี่ครับ
กินยักษ์
ปลานิลครับ ตัวเบลอทื่อเลย โล6 ขีดครับตัวเดียวครับ โล6 ขีด แล้วก็อันนี้เครื่องต้มยำครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเหมือนเดิมครับ อันนี้พริกขั่ว อันนั้นใบพัก ต้มแบบง่ายๆครับต้มแบบบ้านๆเลย แล้วก็น้ำปลาผงชูรสรสดี นะครับตั้งเตาไว้แล้วเดิมครับ ตะไคร้ใบมะกรูดมาใส่ก่อน นี่
ทำแรกครับพริก
พริกขั่วครับ
ลงไป
ขั่วหอม
ไข่
ข่าตะไคร้มะกรูดมะขามเปียกครับหัวหอมแดง ใส่หมดเลย เลย ใส่ไปเลยมะขามอะเดี๋ยวเปรี้ยว มะขามเปียกครับเดี๋ยวถ้าไม่เปรี้ยวก็ใส่มะนาวเพิ่มไป นี่ครับรอเดือดสักครู่ครับ แล้วก็ปลาใส่
ใกล้แล้ว
ชิมกันครับ เอาครับผมน้ำเดือดแล้วครับเดี๋ยวเกลือใส่ เอาปลาใส่เลย เกลือกับปลา ใส่หม้อเลย โอ้โหไอขึ้น
พอ
หลายๆ เอาปลามาใส่ครับ หัวใส่ไปก่อนเลยแม่หัวเบลอเลย
ดู เป็นไง
หัวเบลอเลยครับ
วุบ
นะครับใส่ปลาไปแล้ว
หัวมัน
โล6 ขีดตัวเดียว ใส่ครับ ต้มยำปลานิล ให้ดูชิ้นนี้บางนี่
นี่
เนี่ยบาง อ่ะใส่ไปเลย เรียงๆดีๆจะได้ไม่ต้องคนคนจะคาว
นี่บางใหญ่
นี่ด้านนี้
บางเดียวอิ่มอ่ะ
ถ้าไม่เปรี้ยวเราใส่มะนาวไหมครับแต่ปรุงรสนะครับใส่รสดี ผงชูรส ตอนนี้ให้ช่างแม็กใส่หม้อไฟกินครับรสดี ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่มากเลยมาก ผงนัวเนี่ย
ผงชูรส โอ้ยหมดกัด โอเคครับผม เดี๋ยวรอน้ำเดือดปลาซุกครับ แล้วก็ใบพักโรย เป็นนั้นกินได้ครับแซ่บๆครับ สดร้อนๆ มาครับผมเรียบร้อยครับ นี่ครับ คำนี้คือกับ ต้มยำ <coughs> ต้มยำปลานิลครับเราใส่หม้อไฟให้ช่างแม็กชิมไปดูครับนี่หม้อไฟเตรียมมาแล้ว ตักใส่หม้อไฟนะเอาไปใกล้ๆด้วย เอาหม้อน่ะไปใกล้ๆ ชักใส่หม้อไฟครับ
นั่นไง
แม่เนื้อมันมากเลยวะ
นั่นเนี่ย
อะไรก็ได้ใส่ไปเลย
มีแล้วชอบตรง
แม่หัว
หัวยักษ์
ล้นหม้อวะ
ล้นมา
ใส่พริกน้ำจิ้มหม้อเนี่ย
ที่นี่
โอ้โห
ร้อนๆเลย
เต็มหม้อ
สองชิ้นพอแล้ววะ
แต่พริก แต่พริก
<laughs> มันล้นหม้อไหม
ไม่รุ่นดอกแม่หม้อไฟยังใหญ่
อ๋อหาง
พริกใส่ไปแล้ว จ้าได้สวยไปเลยนะครับ เกยปากสัตว์เดิน <laughs> เออ แต่ใครมากูดรวยไว้หน่อยคนมี จิกเจือหน่อยที่โอ้โหจ้าจานตายแล้ว
ความฝันนี้ไม่มีรุ่นนี้ โอ้
แต่มันกูดอยู่ข้างล่าง พริกมาเกยกันก่อนสักชิ้น
มาขำได้ไหม
มึงกินไหมเราครับ
ว่าตับดิ นี่
ต้องใส่หรอ
หาเครื่องเทศมาเนี่ยพริก
นะครับตัวยังใหญ่เลย
สามชิ้นเต็มหม้อ
น้ำใส่เต็มๆเลย แต่มะกรูดมันสักใบเลยนะ
ไม่เห็นเลย
อยู่ข้างล่างหมดเลย ยังใส่ปลามันไม่ได้คน
นี่ไง ค่ะ
พอไปพักโรย ไปพักเลย ตักมาทำไมเนี่ยต้น
ตับ
มะขามเนี่ย
บอกว่าตับ เนี่ย
ใบพักโรยครับ ไปช่างแม็กชิมให้ดูครับมันเนี่ย โอ้
สุดยอด
นะครับ ต้มยำปลานิล
ของแกล้ง
นะครับผมเรียบร้อยครับ ใส่หม้อไฟเลยครับร้อนๆนะครับ ไฟกำลังลุกโชน ต้มยำปลานิลหม้อไฟครับ นี่ครับ
นี่
อ่ะชิม ช่างแม็กชิมมาดูครับมัน หิวครับเลยจัดมาวันนี้
ต้นน้ำก่อนนับแรกลงคอ โควิดต้องกินอะไรร้อนๆ
ใส่หม้อไฟ
ยอด
อันนี้สตอนะครับแต่ว่าไม่ได้แกะเปียกข้าวขาวมันออก
นี่ให้ดู ชิ้นใหญ่ๆ
เนื้อเนียนๆ
สดๆเลยพี่น้อง
เนี่ยน้ำมันหยงเลยวะ
วันนี้นะเครื่องลำเปล่าใช่ไหม
น้ำมันมันเลย
สดก่อนได้ไหม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกล้องโดนไฟแม่งตะแคงหนีแล้ว
มีลูกโดดด้วยครับ
กล้องโดนไฟมันหนีของมันเองว่ะกล้องกลัวไฟเฉย
กล้องกลัวความร้อนอ่ะ
เออ อันหนีของมันเองเลย เป็นไง มะนาวบีบไหมนี่มะนาว นี่มะนาวอยู่นะ บีบไหม
ยอดเลย
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยว โล่งๆอย่างเลย
เอามาพี่น้อง แซ่บๆครับช่างแม็กครับ
มาเลย
ผมยังไม่กินหรอกผมเดี๋ยวกินร้อนๆเลย เอาเจียวบองมาเลยกินก็นั่นนี่
เนาะ นี่ ดูครับ ควันต้องกินอะไรแล้วร้อน
ต้มน้ำใสแบบบ้านๆครับ แต่ว่าต้มแบบนี้แหละสุดยอด มันก็อร่อยคนละแบบกันครับ ใส่โตดา
ของแถมสตอ
ร้อนไหม โล่งหัว
ลงหอยเลย
พริกเหนือพริกกับ
นี่
พริกขั่ว
พริกตาม ตามด้วยสตอแก้วเพชร
โอเคครับผมเป็นเมนูง่ายๆครับเมนูบ้านๆง่ายๆ
ง่ายๆแต่อร่อยมาก
แต่แซ่บๆครับ ก็ มื้อนี้หมดไปกี่บาท200กว่าบาท
ของก็ขว
200กว่าบาทครับ ปลาตัวนี้ก็
ความหิว
หลายบาทครับไม่ได้ไปหาเองครับ
ไม่มีเวลา
ซื้อเข้ามา
<laughs>
โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจลูกชายชาวนาด้วยนะครับ
กด subscribe เยอะ
เจอ วันนี้ไม่ออกกล้องครับวันนี้ เดี๋ยวช่างแม็กออกกล้องแทนครับคลิปนี้ ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม
มา เป๊ะ ลุยลุย
ที่นี่ใหญ่ไปเลย แล้วไหลไปเลย
เยี่ยเนี่ย
มันโอ้น่ะ
โอ้โอ้ ลูกตาไหม
ดูดหัวปลา
มัน ดูดแล้วไม่ของอร่อยสมองมัน ลง
ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย